โอ้ยวิดีโอเหรอ ถ้าถ่ายเพราะแอมเห็น
จ้า
อะไร
พ่อเขาบอกว่ารถคันนี้เป็นสีชมพูเหรอ
อ่ะ ใช่ แล้วเราสีอะไรนะ
สีขาว
ขาวลูก
เอ๊ะเก็บให้พ่อของฉันนี่แน่ นี่แน่ นี่ นี่แน่แนบแนบเลย
สีชมพู
แนบแนบเลยไม่ยอมให้
รถคันนี้
ต้องให้ก่อน
เป็นสีชมพ
เฮ้ยูได้แล้ว กลางแกพ่อของฉัน กลางใหญ่ เฮ้ยทำไมมันส่งไม่ได้วะ ทำไมฉันเอาไม่ได้ ทำไมฉันแบบ ไม่ได้
พ่อ
จ้ะ
บอกว่าอะไรอะว่ารถคันนี้เป็นสีชมพูหรือว่าใบคันนี้เป็นสีชมพูอะ
อะไรนะ
พ่อจะชาร์จแบตอะไรไหม
เขาว่าไงนะ
ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพู หก ก็ได้ยินว่า
อืม
ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพูอะ
เออ
ว่ารถคันนี้เป็นสีชมพ
มั่วู พอโลกใบนี้เป็นสีชมพู แค่ยังไม่รู้
นี่ถึงนี้แล้ว
พอโลกใบนี้
มหาวิทยาลัยนเรศวร
โอ้ย
ที่เรามารับปริญญาพี่ปักกันไงครูปักอะ
จำไม่ได้
ที่มันมีดอกไม้ขายข้างทางเยอะ
จำไม่ได้
เรียนอะไรนะ
ๆฮะ
เรียนเป็นอะไร
ที่มารับคุณปักอะ
นเรศวรเนี่ย
ไม่ใช่เป็นอะไร ครู
เป็นครู
ที่มารับคุณปัก
พี่ปักเป็นครูไปแล้วเป็นครูอยู่อะไร นครไทยหรืออะไรทางพิษณุโลกครูดอย ครูตีนดอย
แล้วพี่ปิ๊กอะ
พี่ปิ๊กเป็น ปิ๊กก็เป็นครูเหมือนกันเป็นครูกับแม่ค้าขายผ้า
ที่ไหนอะ
เปิดร้านอยู่ตรง เนี่ยนะทางนี้นี่แหละทางก่อนเลี่ยงเมืองพิษณุโลกออกมาพิษณุโลก เปิดร้านปิ๊กอะไรบูติกอะไรสักอย่าง
นี่ใช่ใช่เปล่า เจอหนามตาม
เพลงอะไรอะ
ตัวของเราก็ใจของใครของมัน
นี่เจ๊ เจ๊ไฟอยู่ข้างล่างนี่ฮะ ไม่ต้องยินไปมากพี่กาย ไม่ใช่ว่า
ชีวิตมันเป็นของเรา
ถ้าอยากอยู่บ้านเดียวก็บอก
เออเออตอนนี้เราเข้าสู่พิษณุโลกแล้ว
ให้ผ้าห่มก่อน
พ่อ
จ๋า
ใช่เพลงในโลกใบนี้เป็นสีชมพูไหม
อ่า พิโลกแล้ว เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ถึง
พี่ลูกก็
sukhothai แล้ว
เย้จะได้กลับบ้านเราแล้ว ถ้าอยากอยู่บ้านพี่ไก่ก็มาได้เดี๋ยวพี่ไก่แก้มัดให้
เลี้ยวนี่ก็เนี่ย
ใช่ใช่ มีป้ายบอกอ่ะ
พี่เคก็ตามมาตรงนี้เหรอ
เออเปล่า พี่เราพี่ไก่ก็อยู่ตรงนี้ให้เกอยู่บ้านพี่ไก่ด้วย ถ้าอยากอยู่นะ จะเอาอะไรมาก็ได้
แล้วพี่เคจะแก้มัดให้เหรอ
อืม
เนี่ยแก้มัด
ไปทางไหนอ่ะ
อืม
มันจะออกบายพาส
เออบางระกรรมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่บางระกรรมตรงไปก่อน ต้องแยก
ไม่เข้าในเมืองเหรอ
ไม่ใช่มันมันมันจะมีอีกแยกหนึ่ง
เลี่ยงเมือง
นี่อันนี้ไปบางระกรรมก็ไปโผไทยแหละแต่ไปไกลอ้อมไปอีกทางหนึ่งไม่ใช่เลี่ยงเมือง
มีน้ำด้วย ทำไม เดี๋ยว อันนี้อะไร โอ้โห มันมีเปลือก มันมีเปลือก ตั้งแต่เปลือก เหมือนกล้วย
ทำไม
ไม่ทำอะไร
ไอ้นี่
แค่จะแอบดู
มันเป็นของเรา ของเรา ของเราชีวิตมันเป็นของเรา ของเรา ของเราชีวิตมันเป็นของเรา
เอ๊ะ นอดนอด พ่อ
หืม
ถึง sukhothai
ยังอันนี้อยู่พิษณุโลกอยู่ อืมแกะ แตกหู
พี่กาป่านนี้พ่อยังใส่อย่างนี้อยู่เลย
เอออันนี้คืออะไรอ่ะ นี่เหรอ
ก็ที่เราไปเกาะล้านอ่ะเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูกล้องดูก่อนนี่ นี่เราไปเกาะล้านมาเป็นสติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์สีสีส้มหมหมหม เตี้ยอย่าดิ
ชีวิตมันเป็นของเราของเราของ
เตี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดน
ชีวิตมันเป็น เพลงอะไรอ่ะ
อย่างนั้นกินหู อย่างนั้นกินหูพ่อ
พ่อ